เขามีร้านน่ารักน่ารักเยอะมากครับ โอ้ มีรถลากด้วย ไม่ Yufuin นี่ถ้าใครจะมาเขาต้องใช้เวลา อยู่กับมันกิน ขนม แล้วก็เดินเล่นถ่ายรูป น่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมงนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เขาก็แต่ง หน้าร้านทุกร้านนี่ทำน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่มากเลย